Norwegian Delight. Norwegian Delight. Norwegian Delight.
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลน้องครับ ฮัลโหล ตอนนี้เลย ลงนั่งลงครับ อ่า นั่งดีๆนะแล้วคือพี่จะแบ่งกลุ่มนี้นะครับพี่กิ้งนะครับ แล้วกลุ่มสุดท้ายกลุ่มนี้พี่นิว
ฮัลโหลฮัลโหล ตอนนี้ก็รู้จักพี่ทั้งหมด8คนนี้ไปแล้วใช่ไหมครับ รู้จักคนนี้ยัง
ชื่อพี่เต็นนะพี่เต็นนะ โอเคครับน้องๆคือวันนี้ น้อง ฮัลโหลคือน้องมีปัญหาอะไรน้องจะถามพี่ได้หมดทุกคนนะครับโอเค อ่า งั้นเดี๋ยวให้พวกพี่ๆยืนข้างๆกันนะ รอบสุดท้ายเลยอ่ะใครกลุ่มไหนได้เยอะสุดพี่จะมีรางวัลให้
เพื่อนซี ตอนหมูออมสิน เย้ เย้ ไปเกณฑ์กายไปกันเร็วเข้า เราดู ขอซื้อไส้กรอกไม้หนึ่งค่ะ
คุณป้าครับ มาแล้วเหรอจ๊ะบุญโต ซื้อของได้ครบไหม ครบครับ มีเงินเหลือด้วยนะครับ เหลืออีกนิดนึงก็เต็มกระปุกแล้วครับ
สิ ถ้าผักบุ้งไม่มีเงินน่ะ ผักบุ้งจะขอบุญโตก็แล้วกันนะ เรื่องอะไรล่ะ เธอก็เก็บของเธอเองสิ หืม
ถามว่าตัวละครอ่ะมีตัวละครอะไรที่เหลือแล้วอธิบายว่าตัวละครนั้นอ่ะเป็นยังไง โอเคนะ1 3แล้วก็ยกนะ1 2 3อะไรนะบุญโตอ่ะบุญโตมีอะไรบ้างนะแถวนี้ช่วยตอบแถวสอง บุญโตเป็นยังไง เหรียญต้องเอาให้ที่ประจำกลุ่มนะโอเคอ่ะกลุ่มสองได้แล้วเนี่ยกลุ่มอื่นนะ
ที่เราจะเก็บเงินทุกวัน5 บาท5 บาททุกวัน ใครว่ายากปะ ยากปะ ง่ายปะ พี่มีวิธีที่จะกำหนดตัวเองให้ เราสามารถรู้ว่าวันนี้เราจะเหลือเงินออมเท่าไหร่ โดยการเขียนรายรับรายจ่าย แล้ววันนี้พี่ก็มีสมุดมาให้พวกเราเขียนรายรับรายจ่ายพี่ครับ
สมุดที่พี่ให้ไปนะเดี๋ยวจะมาลองทำ อะไรเล่นๆดู ใคร เอาคนละเล่มนะใครไม่ได้บอกพี่ด้วย ใครยังไม่ได้ใครไม่ได้ยกมือไหว้สมุด กลุ่มนั้นใช่ไหม ช่อง ก็ตีเส้นยาว ตีสามช่องอ่ะลงมายาวสุดเลยนะ
ครับลดราคาเยอะ
เอางี้ เดี๋ยวพี่เป็นตัวแทนกลุ่มอ่ะ ให้พูดใครพูดได้อ่ะพี่มีเหรียญให้โอเคป่ะ เอาติ๊กตอกติ๊กติ๊กติ๊กตอกติ๊กตอก โอเคนะไป
นั่งเป็นวงกลมทุกกลุ่มเลยครับนั่งเป็นวงกลม นี่กลมแล้วเหรอ ผู้ชายมีค่า1 บาทผู้หญิง2 บาท รุ่นพี่ที่อยู่ประจำกลุ่มมี50 สตางค์ ส่วนพี่ข้างนอกมีค่า1 บาท 50ถ้าพี่บอกว่า พี่ต้องการเงิน2 บาท 50กลุ่มไหนที่สามารถรวมเงินแล้วได้2 บาท 50ก่อนให้ยืนขึ้น
ที่ได้รางวัล คือตะกี้คือพี่น้องน่ะได้หมดแต่คะแนนเนี้ยคือจะเป็นคะแนนที่เหรียญ น่ะมันมีเหรียญเงินกับเหรียญทองเหรียญเงินนะมันเหรียญเงินคือได้1แต้มถูกป่ะเหรียญทองได้2แต้มนะ คิดรวมทั้งหมดแล้ว รวบรวมคะแนนได้รวบรวมคะแนน 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6
จะมาร่วมกันขอบคุณนะคะพี่ๆนักศึกษาเดี๋ยวเชิญพี่ๆนักศึกษาทางด้านหน้า ด้านหน้าเรียงหนึ่งเลยค่ะเดี๋ยวจะให้น้องๆได้ขอบคุณ นักเรียนกราบ ที่หน้าตักเลยค่ะกราบ พื้นเลยค่ะ โอเคค่ะ น่ารักมากตั้งใจนะคะกราบพี่ๆวันหน้าโอกาสหน้านะคะพี่ๆก็อาจจะมาแจกกิจกรรมให้ วันนี้ก็เป็นวันดีนะคะเดี๋ยวพี่ๆเนี่ย เดี๋ยวนักเรียนมากราบสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะแล้วพี่ๆก็จะมอบกระปุกออมสินไว้ให้กับเด็กๆนะคะเพื่อเป็นที่ระลึกนะคะครั้งหนึ่งเราได้กระปุกออมสินไปแล้วเราก็ไปเก็บออมเพื่ออนาคตเพื่อชีวิตของเรานะในบั้นปลายในยามแก่ชรานะคะ โอเคค่ะ